สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สามสิบเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคิดว่าคลิปน่าจะได้ on air พอดีนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมทำคลิปวิดีโอนะครับตั้งแต่วันที่ผมกลับมาจากงานบวชครับคุณผู้ชมนะเป็นงานบวชที่จังหวัดสุโขทัยนะก็เป็นน้องที่รับราชการด้วยกันเขาบวชนะครับ ซึ่งมันมีเรื่องที่ Amazing มากๆที่ผมจะเล่าให้คุณได้ฟังนะเพราะว่าคุณผู้ชมอ่ะผมจะให้คุณได้ดูเล่มนี้ครับ อ่าคุณผู้ชมเห็นด้ามจับเป็นหนุมานนั่งแท่นหรือว่าลิงนั่งแท่นใช่ไหมครับอ่าแล้วในมือก็จะมีการถือของอยู่ด้วยนะฮะซึ่งอ่าถ้าดูจากสันนิษฐานแบบนี้แล้วเนี่ยแว็บแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นมีดหมอของหลวงปู่ทิมนะแต่ว่ามีหลายจุดที่เป็นจุดสังเกตที่รู้สึกว่ายังไม่ใช่ของหลวงปู่ทิมนะครับแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนที่ผมจะรีวิวเล่มนี้ผมจะบอกก่อนว่าได้มายังไงนะครับคือระหว่างทางที่ผมกลับมาจากสุโขทัยกลับมาที่กำแพงเพชรใช่ไหมครับผมจะเดินทางเส้นสายพานกระต่ายนะไปสุโขทัยซึ่งเส้นนั้นน่ะจะเป็นเส้นหลังที่ระหว่างช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีบ้านคนเลย มันจะเป็นทางแบบถนนร้อนๆยาวๆเลยครับนะในขณะที่ผมขับรถกลับมาเนี่ยบังเอิญว่าผมได้พบเจอกับ พระรูปหนึ่งนะ ซึ่งกำลังเดินอยู่ถนนร้อนๆนะครับมีกลดมีอะไรเหมือนกับว่าท่านไป เหมือนกับปักกลดอยู่ตามป่าตามอะไรเงี้ยนะครับไปไปฝึกนะเรื่องของสมาธิไปแสวงบุญในต่างๆของท่านนะครับผมตามวิถีพุทธนะผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแล้วผมก็รู้สึกว่า มันร้อนนะอากาศมันร้อนมากก็พอบอกกับภรรยานะบอกว่าเธอ ร้อนมากเลยเนาะพระท่านเดินมาได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองถามท่านก่อนนะว่าท่านน่ะจะไปไหนเผื่อจะไปส่งได้บ้างนะครับผมก็อ่ะจอดรถแล้วก็สอบถามคุยกับท่านว่าทาง หลวงพ่อครับหลวงพ่อจะ ธุดงค์ไปไหนครับเนี่ยก็ไม่รู้ว่าภาษาพระต้องเรียกว่าไงเนาะผมก็พูดอย่างนี้นะแล้วพอดีทางหลวงพ่อท่านก็บอกว่าอาตมาเนี่ยจะไป เข้าไปในกำแพงเพชรนะเพราะว่าเหมือนมี เขาเรียกว่าญาติป่วยนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเขาไม่ได้บอกท่านนะบอกว่าพอดีญาติอาตมาป่วยซึ่งพระท่านเนี่ยก็อายุราวๆประมาณสักเท่าที่สันนิษฐานนะครับน่าจะมีห้าสิบห้าขึ้นแน่นอนนะครับห้าสิบกว่าขึ้นนะแน่นอน ก็เดินอยู่นะครับเป็น ใส่จีวรสีเข้มๆนะท่านก็เดินอยู่กลางแดดร้อนๆท่านก็บอกว่าอย่างนี้ท่านครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมอยากจะทำบุญด้วยเนาะเดี๋ยวผมเอาน้ำให้แล้วกันนะเพราะอากาศมันร้อนมากเลยนะท่านก็บอกท่านก็อนุโมทนาบุญกับผมด้วยนะผมก็เอาน้ำให้ท่านท่านก็รับไว้นะแล้วระหว่างเดินทางเนี่ยผมก็กำลังจะกลับเนาะแต่ผมเอะใจได้เอ๊ะท่านต้องเดินทางไปหาญาติเผื่อญาติผู้ใหญ่ท่านป่วย อะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านเป็นพระท่านไม่มีเงินไม่มีอะไรนะอาจจะช่วยเหลือญาติโยมไม่ได้ผมก็เลยบอกอ่ะท่านเดี๋ยวผมเอานี้แล้วกันครับเดี๋ยวทางอีกไกลเนาะผมเอาขนมที่ผมซื้อจากเซเว่นนะนะห่อเบลเลอร์เลยนะผมก็ถวายท่านไปแล้วผมก็เอาตังค์ให้ท่านไป หนึ่งพัน ตอนแรกท่านก็ปฏิเสธนะยังไงก็จะไม่รับเงินนะครับยังไงก็จะไม่รับไม่แตะเลยผมก็เลยแบบหยิบยัดเข้าไปในย่ามบอกท่านครับถ้าญาติท่านป่วยเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้นะผม สบายใจท่านไม่ต้องห่วงนะครับท่านรับไปเถอะอะไรเงี้ยผมก็ยัดใส่ใส่ย่ามท่านไปนะครับแล้วก็รับพรท่านก็อวยพรให้อะไรให้นะบอกเขาบอกว่าโยมเวลาทำบุญเนี่ยโยมอย่าทำเอาตังไปทำกับพระนะเพราะจริงๆแล้วนะมันไม่ดีอะไรเงี้ยท่านก็อ่าบอกแต่ครั้งนี้อาตมาจะรับไว้แล้วกันนะเพื่อความสบายใจของโยมนะผมก็อ่ะโอเคนะครับผมก็พอเสร็จปั๊บผมก็หันหลังกลับก็จะขึ้นรถเลยครับนะปรากฏว่าท่านก็เรียกผมบอกว่าเนี่ยอาตมามีวัตถุมงคลให้โยมแล้วกันนะนะบอกว่าอาตมาก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่าให้นิยมมาแล้วกันผมก็เลยได้มาเล่มนี้นะครับซึ่ง ได้มาแค่เล่มเดียวเลยนะคุณผู้ชมแล้วไม่ต้องให้ผมตามหานะเพราะไม่มีโอ้โหไฟดับอีกแล้วฮะคุณผู้ชม โอ้ อะไรเนี่ย ไม่มีใครมาดับให้นะครับคุณผู้ชมนะดับอีกแล้วนะครับสองวันเลยนะ อ๋อ เสียวหลังแวบเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงครับเปิดไฟนี่ก่อน คือช่วงที่ไฟตกครับผมแล้วก็ โอ้โห อะไรครับเนี่ย สองวันแล้วนะเมื่อวานก็ดับนะครับ วันนี้ก็ดับกำลังเล่าเรื่องเลยฮะ เอ่อคืออย่างนี้ครับผมก็หลังจากนั้นปั๊บก็ได้เล่มนี้มานะครับหรือเขาจะไม่ให้ผมปล่อยวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว จะยังไม่ปล่อยแล้วกันนะครับขออนุญาตรีวิวก่อนแล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมคือแว็บแรกเนี่ยนะผม เห็นมีดเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนมีดหมอของหลวงปู่ทิมนะแต่ว่าดูไปดูมายังมีอยู่หลายจุดอยู่พอสมควรที่รู้สึกว่ายังไม่ใช่ แล้วก็มีการ จุดสังเกตอยู่หลายข้อที่ต้อง วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับผมอ่ะลองดูนะ ด้ามจับเนี่ยนะครับผมจะเป็นหนุมานแกะนั่งแท่น นะหรือบางคนจะเรียกว่า แกะสลักลิงนั่งแท่นนะแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของความคงกระพันนะครับถ้าเป็นหนุมานนี่คือฆ่าไม่ตายคงกระพันหนังเหนียวนะดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับที่หน้าของหนุมานเนี่ยจะมีแผ่นทองซึ่งแผ่นทองนี้นะครับจะเป็นแผ่นทองที่แปะมาคาดว่าหลายสิบปีแล้วนะครับเนื่องจากว่าดูจากสีเนื้อทองแผ่นทอง นะพร้อมกับในส่วนของคราบต่างๆที่อยู่ตามร่องนะครับ ตีกล้องดูแล้วว่าจะมีลักษณะ การจัดเก็บที่ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับคือ ตัวด้ามเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นด้ามเก่าแน่นอนนะด้ามเก่าชัดเจนนะครับพร้อมกับมีการจานมือแล้วก็จะมีการตอก ตัวเลขนะครับเป็นเลขนี้นะครับแล้วผมก็แอบเห็นเลขตัวนี้ด้วยนะครับ นะฮะนี่มันจะมีเลขอยู่สามตัวเนาะตรงนี้ไม่จริงๆไม่ใช่ตัวเลขนะครับคุณผู้ชมแต่เป็นลายไม้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะแต่ว่าตัวเลขชัดๆจะมีสามกับห้านะซึ่งผมก็ถ้านับจากอายุปีของตัวด้ามนะครับผมกับณปัจจุบันเนี่ยก็ใกล้เคียงนะนะตกๆเกือบๆสามสิบปีนี่ใกล้เคียงอยู่นะครับนะใกล้เคียงอยู่แต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือด้ามจับเนี่ยทำใหม่ นะแต่เป็นการทำใหม่มาคิดว่าน่าจะมีสิบกว่าปีขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากว่าดูลายไม้แล้วก็ดูยางต่างๆที่มันแห้งนะครับผมแล้วก็เรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีสิบปีขึ้นในส่วนของฝักนะแต่ฝักก็ไม่ใช่ฝักเดิมแน่นอน ด้ามจับและด้ามเดิมแต่ฝักกับใหม่นะครับแล้วในส่วนของตัว บริเวณตรงคอมีดตรงนี้นะจะมีการ อัดกาวลงไปอีกหนึ่งรอบคิดว่ามีดน่าจะสมบุกสมบันอยู่พอสมควรนะก็เลยใช้กาวอัดเข้าไปพร้อมกับบริเวณตรงคอเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะครับใบมีดมีการลงยาดำนะเพื่อที่จะกันสนิมแล้วก็มีการขัดนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าลวดลายเนี่ยจะเป็นลายเล็บจิก เป็นลายเล็บจิกนะครับที่มีการตอกนะครับว่า หลวงปู่เอาหลวงปู่ทิมจริงๆฮะ เป็นรอยเล็บจิกเป็นหลวงปู่ทิมจริงฮะคุณผู้ชมฮะหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมนะมีมียันด้วยนะฮะ อือถ้าเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้นี่ ไม่น่าจะใช่ใบลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าใบเนี่ยที่มันดูยากเพราะว่าเขาดันเอาลงยาทับนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเอาไปขัดเพื่อให้ไม่เกิดสนิมนี่เองนะเวลาจัดเก็บนานๆนะแต่ว่าตัว มันตรวจได้อย่างนึงก็คือถ้าเกิดว่าเป็น เหล็กที่มันเก่าหรือใหม่อะไรจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับเวลาขัดต่างๆเนี่ยนะครับผมมันจะ มันจะดูไม่วาวเท่าไหร่นะมันจะดูไม่วาวแต่บริเวณด้านนอกเนี่ยนะครับผมเขาเคลือบอีกหนึ่งรอบนะครับนะ เคลือบอีกหนึ่งรอบให้มันมีความมัน นะ ให้มีความมันนะแล้วเล่มนี้นะครับยาวสิบสามนิ้วเลยนะคุณผู้ชม นะได้มาสิบสามนิ้วนะครับเล่มนี้อย่างยาวนะ ก็อนุโมทนาสาธุแล้วกันครับนะเป็นมีดถ้าเป็นมีดของหลวงปู่ทิมจริงนี่ก็โอ้โห เยี่ยมเลยนะก็ดีเหมือนกันนะนะ เมื่อกี้ไฟดับเลย <laughs> ยังไม่ปล่อยแล้วกันคุณผู้ชมผมขอแล้วกันนะอันนี้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะยังไม่ปล่อยแล้วกันนะถือว่าเอามาอนุโมทนาบุญร่วมกันแล้วกันครับนะตอนแรกนี่คุณผู้ชมใช่ไหมผมกะจะลั่นบอกว่าเอาไปพันสามแล้วกันนะผมทำบุญไว้พันสามเลยนะค่าของเซเว่นค่าเงินพันหนึ่งอะไรเงี้ยกะว่าจะพูดอย่างนั้นเลยนะ แต่ไฟดับก่อน ขอเก็บไว้แล้วกันนะครับนะ อ่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับผม อ่าทีเนี้ยเรื่องของวันนี้ก็คือผมมีมีดจากนารายณ์นะครับผมได้มานะนี่นี่นี่ อ่า คุณผู้ชมฮะ ได้มานะ จะเป็นจากนารายณ์นี้เตรียมขึ้นสนิมแล้วนะนะขึ้นสนิมแล้ว นะ จะมี ด้านบนจะเป็น บุหรี่นะฮะหรือว่าเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณครับนะตอกอันนี้คัดชัดเจนเนาะไม่ค่อยได้ถูกการขัดและกัดกร่อนเท่าไหร่ นะ ลายตอกชัดเจนนะครับผมแล้วตรงตรงกลั่นตรงนี้ก็จะยังมีการอุดมวลสารไว้นะ ตรงท้ายไม่มีตอกตะกรุดนะครับผมก็ที่มาที่ไปไม่ชัดเจนนะครับผมเล่มนี้นะเก้าร้อยผมคิดว่าน่าจะไปอยู่แล้วนะครับเหลือเท่านี้จริงๆแล้วก็อีกหนึ่งเล่มนะครับคุณผู้ชมจะเป็น ตะกรุดสามดอกหรือว่าการตอกตองนะนะแต่แถวบ้านจะเรียกตะกรุดสามดอกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าการตอกตองนะทางเหนือนะครับนี่ตอกตองหรือว่าตอกสาม นะจะเป็นมีดสำหรับการแก้คุณไสยโดยเฉพาะนะ แก้คุณไสยโดยเฉพาะเล่มนี้นะครับ นะใครจะรับเอาไปเก้าร้อยแล้วกันนะครับผมคือในวัยนิดนึงนะเพราะว่ามันเคยออกรายการแล้วหลายรอบนะครับผมก็เล่าเรื่องไปหลายรอบแล้วนะฮะ ส่วนที่มาที่ไปของ เซตนี้นะครับผมจะไม่ชัดเจนนะนี่คือที่วางหลายเล่มนี่คือไม่ใช่นะบางอันมีติดจองแล้วนะครับคุณผู้ชม บางอันมีติดจองนะอันนี้นี่อันนี้จะเป็นของชาวบ้านนะติดจองซะแล้ว นะ นี่นะครับคุณผู้ชมฮะ นะด้ามเนี่ยเสียดายนะครับเขาบอกว่าไป เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมนะเขาเข้าไปในป่าอะไรต่างๆเขาจะพกไปเรื่อยนะเนี่ยนะครับ ก็เลยด้ามเสียหายนะครับเนี่ย เสียดายนะครับผมแต่ว่าอ่าจะเป็น จากนารายณ์นะครับ เล่มนี้เล่มชาวบ้านนะครับแหม เขาใช้กันนะครับบางทีชาวบ้านผู้ชายเขาใช้เขาพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับเนี่ยนะ ริ้วรอยเต็มเลยครับคุณผู้ชมฮะ นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะมีไอมีคนจองไว้ไม่รู้เขาจะเอาปะเนี่ยจองไว้นานเหลือเกินเนี่ยนะ จองไว้นานมากแล้วนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ยังไงเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมครับถ้าใครสนใจจริงๆนะ ก็โทรมาแล้วกันนะครับโทรมาแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่โทรไปหาคนที่จองอีกทีว่าเขารับไหมถ้าเขาไม่รับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับเล่มนี้นะนะฮะ จากนารายณ์นะครับผมที่มาที่ไปไม่ชัดเจนนะครับ ล่าสุดมีคนถามผมมาว่าอาจารย์อ๋อครับ ถามผ่านคุณแม่มานะว่าอยากได้มีดที่เอาไว้แก้ปีชงอ่ะได้ไหมนะครับผมก็ถ้าแก้ปีชงผมดูตามตำราเนาะแล้วทางอาจารย์คารวาสท่านก็บอกมานะครับว่าเป็นมีดสำหรับการแก้ปีชงก็จะเป็น พระราหูอมจันทร์นะครับ เป็นมีดของอาจารย์คารวาสครับมีการต่ออักขระไปทั่วฝักเลยครับผมจานทั้งฝักเลย นะแล้วตรงพระคาถาต่างๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้ตอกมือทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีการเลเซอร์ครับตอกมือค่อยๆนั่งตอกทีละจุดทีละจุดนะครับผมแล้วบริเวณฝักเนี่ยจะมีการหล่อด้วยส่วนของเหล็กน้ำพีด้วยนะแล้วผสมในส่วนของเรซินอัดรองด้านในนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันแตกง่ายนั่นเองนะครับสำหรับส่วนนี้นะแต่จะมีเซตแรกๆนะคุณผู้ชมที่ผมมาทำแรกๆอ่ะอันนั้นคือโบราณเลยนะ ใครได้ไปนี่คือค่อนข้างดีนะครับผมในสมัยก่อนนะนะที่ผมเคยทำช่วงแรกๆที่ผมนับมารับมาเนี่ยไม่รู้อยู่ที่พี่คนไหนบ้างนะครับ พี่คนไหนได้ไปช่วงแรกแนะนำตัวเลยนะครับ <laughs> คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับผมอยากรู้จริงๆนะให้ไปนานมากแล้วผมนี่ก็ลืมแล้วไปอยู่กับพี่คนไหนบ้างนะครับ อันนั้นคือทั้งเหล็กทั้งอะไรคือเป็นเหล็กเนื้อเก่านะครับผมเป็นเหล็กตะปูตอกโบสถ์นะคุณผู้ชมว่าตะปูสังฆวานอนอ่ะนะฮะชุดนั้นนะนะแต่ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบมีแร่เหล็กน้ำพีผสมเข้ามานะแล้วก็ในส่วนของด้ามจับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีแร่เหล็กน้ำพีผสมเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นการทำของอาจารย์คารวาสนะครับติดต่อโดยคุณทิพย์อัครานะครับเป็นคนที่ดูแลแล้วก็ทำขึ้นมาให้นะครับเข้าพิธีเบิกเนตรเป็นที่เรียบร้อย นะมีการ ทำในวันมงคลนะแล้วก็ส่งต่อมาให้ผมนะครับ นะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับแก้ปีชงต้องมาแบบนี้หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะได้อีกแบบหนึ่งเอาไว้กันพวกคุณไสยหรือว่าอะไรต่างๆนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับจะเป็นแบบนี้ฝักจะเป็น พยัคฆ์นะครับฝักเสือนะคุณผู้ชมฮะ ฝักเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าจะรับนะครับคุณผู้ชมครับนี่ อ่า อักขระนูนนะครับ หนึ่งพันสามร้อย เช่นกันนะครับอ่ะประมาณนี้ แจ้งให้ทราบนิดนึงนะครับว่าวันที่หนึ่งเราจะงดลงคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับให้คุณผู้ชมได้ไปลุ้นกันนะว่าลุ้นเลขลุ้นอะไรกันนะให้เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของวันที่ ในส่วนของวันที่สองนะเราจะลงตามปกติวันนั้นก็จะได้ดูมีดใหม่ๆกันนะครับเนาะนะครับอ่ะต่อมาวันนี้ก็ขออนุญาตขึ้นเป็นองค์ฤาษีนารอดนะครับ มาอยู่สี่เล่มเหรอเนี่ยมีอยู่สี่เล่มนะครับนี่นะ องค์ฤาษีนารอดนะครับมีพี่ๆท่านหนึ่งเคยมาจับจองไว้แล้วบอกว่าโอ้อาจารย์ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเงินเลยนะอาจารย์เดี๋ยวขอผัดผ่อนก่อนได้ไหมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ๆอยากได้แล้วบังเอิญว่างบประมาณไม่มีอ่ะบอกกันก่อนดีแล้วนะครับดีกว่าให้ผมส่งไปแล้วตีกลับนะ บอกกันก่อนอ่ะดีแล้วนะฮะ บางทีจับจองไว้ถ้ามันเล็กน้อยอ่ะก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดคนจองไว้เป็นกองใหญ่ๆขึ้นมาแล้วแบบ ยกเลิกผมไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็แอบเสียความรู้สึกอยู่บ้างนะเพราะว่าเออมันมันเสียโอกาสในการขายนะครับผมแล้วจองไว้เยอะมาติดมือนะครับจมทุนด้วยแต่ถ้าจะเอาแน่ๆนะก็ไม่มีปัญหานะครับจะเอาแน่ๆก็จองมาได้เลยฮะถ้าเอาแน่ๆนะ จองมาได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหานะครับนะ ก็ส่วนใหญ่พี่ๆที่จองมาเนี่ยก็รับหมดนะนะฮะ แต่ละคนจองนี่คือเขาไม่ได้อะไรนะครับเขากลัวเสียดายค่าส่งครับเขาก็เลยจัดทีเดียวกองใหญ่ๆแล้วก็ส่งทีเดียวนะ นะมีพี่ๆสปปลาวด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่ๆสปปลาวทุกท่านแล้วก็บ้านเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของบ้านมีดครูอ๋อนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ คือเราชอบมีดเหมือนกันนะคุณผู้ชมผมเข้าใจได้นะครับแล้วผมก็ยินดีต้อนรับด้วยนะนะแล้วก็มีโอกาสถ้าผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้นะครับเจอผมที่ไหนอะไรยังไงคุณทักทายผมได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีวัตถุมงคลหรือว่ามีอะไรติดไม้ติดมือไปเดี๋ยวผมไปฝากนะเวลาไปแต่ละที่นะครับวันที่สาม สี่ ห้านะครับผมจะไปที่โคราช <laughs> ไปอยู่ในตัวเมืองนะเผื่อมีโอกาสได้รับประทานอาหารกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่โคราชนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าติดต่อพี่ๆท่านใดได้บ้างนะครับถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวได้รับประทานอาหารร่วมกันแต่ถ้าเกิดว่าผมไปติดต่อธุระเนาะถ้าเกิดว่ามันติดขัดยังไงถ้าธุระมันไม่ว่างจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆที่โคราชนะครับไม่ได้ไปแวะหาเลย <laughs> นะจริงๆอยากจะได้มีโอกาสไปพบกับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสเดินทางไปที่ไหนก็ตามแต่เดี๋ยวจะประกาศไว้ในช่องแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันไปนั่งกินข้าวด้วยกันสักมื้อนะอาจจะเป็น เอฟ ซี ที่เราได้คุยกันผ่านทางคอมเมนต์หรืออาจจะไม่เคยซื้อของกันเลยแต่ชอบอะชื่นชอบดูคลิปวิดีโอก็ทักทายกันได้นะครับไปเจอที่ไหนพูดคุยกันได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยงข้าวท่านสักทีหนึ่งก็ได้หรือท่านจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงผมก็ได้ <laughs> ได้ทั้งหมดนะครับผมนะถือว่า เราชอบในสิ่งเดียวกันนะครับผมอ่ะเก้าร้อยบาทส่งฟรีครับนะสำหรับองค์ปู่ฤาษีนารอดเล่มนี้ หรือ ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ ก็จะเก้าร้อยบาทส่งฟรีเช่นกันนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับเหล็กน้ำพีนะครับรับประกันแท้แน่นอนนะครับ เนี่ยนะรับประกันแท้แน่นอนไม่มีคำว่าแท้คืนเงินครับเพราะมันแท้แน่นอนแต่ถ้าเกิดได้ไปไม่ประทับใจอันนั้นเออคืนเงินอันนั้นโอเคนะถ้าแกะกล่องมาปั๊บว่าอาจารย์นะมันเสียหายอ่ะขอคืนเงินได้ไหมเอาได้เลยครับอะไรแตกเสียหายเดี๋ยวผมคืนเงินให้นะหรือจะเอาอันใหม่ไปก็ก็ได้เลยนะครับดูแลเต็มที่เหมือนกันนะครับผมนะแท้ก็คือแท้ครับเพราะรับมาจากแหล่งโดยตรงนะครับผมคนทำเอาแร่น้ำพีมาจากบ่อโดยตรงอะนะฮะ ไม่มีอันไหนแท้กว่านี้อีกแล้วนะฮะอ่ะโอเคครับผม ก็พอดีมีมีดเชฟเข้ามาสึบาราชิเนี่ยผมขอขึ้นได้เลยไหม <laughs> แต่ละคนบอกว่าโอ้อาจารย์เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยเมื่อกี้กำลังอยู่มีดหมออยู่เลยอาจารย์มาถึงปุ๊บว่ามีดเชฟมาเลยนะฮะอืมมาดูซิเป็นไงกันบ้างฮะ สำหรับในส่วนนี้จะเป็นมีดเชฟของสึบาราชินะเบาๆฮะราคาแปดร้อย เบาไหม <laughs> แปดร้อยนี่ก็ไม่เบากันนะบางทีแบบทำงานบางคนทำงานสองวันเลยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะว่ามันมีต้นทุนเนอะไม่ใช่แปดร้อยปั๊บกำไรผมแปดร้อยไม่ใช่นะต้นทุนมาก็แพงแล้วนะครับนะอ่ะตัวนี้จะเป็นมีดเชฟครับคุณผู้ชมใบสีขุ่นๆนิดนึง นะใบสีขุ่นครับแล้วก็ตัวตาปั๊มนะฮะจะเป็นสึบาราชิด้ามจับจะเป็นด้ามไม้ไมกาต้าครับสันท้ายกันกระแทกแบบเรียบครับผมสันหนาไม่มากแต่คมมากๆนะแล้วด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามีลวดลายซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับผมจะเป็นลายด้านในที่เขาทำด้านในมีดนะ นะมันเป็นการแบบกราฟิกบางๆเลยนะครับผมทำลวดลายบางๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะใช้เป็นเทคโนโลยีในการไม่ให้ตัวเนื้อที่เราหั่นไปมันติดมีดนะ เยี่ยมยอดเลยครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำเป็นฉลุลายแล้วนะครับแค่มีร่องเล็กๆนึงให้อากาศมันแทรกได้เนี่ยนะครับผมมันก็สามารถที่จะทำหน้าที่นั้นได้แล้วนี่คือความยอดเยี่ยมของมีดเชฟญี่ปุ่นที่เขาออกแบบมานะครับผมปั๊มตาโลโก้สึบาราชินะครับแล้วก็ผู้ที่นำเข้ามาคือสึบาราชิไทยแลนด์นะครับเป็นคนนำเข้ามานะเพราะฉะนั้นสสบายใจมั่นใจหายห่วงได้เลยนะครับว่าเป็นบริการที่ได้รับมาตรฐานแน่นอนนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นมีดทรงเขาเรียกทรงคล้ายๆกุนโตนะเอาไว้หั่นหมูหั่นอะไรต่างๆได้นะครับผม นะแปดร้อยบาทนะครับสำหรับตัวที่หนึ่งของวันนี้ สนใจตัวไหนเพิ่มเติมบอกกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย แม่เนี่ย รับออเดอร์นะครับ บ่อยมากรับสายบ่อยมากแต่นะฮะฟังนะคุณผู้ชมว่าแต่ตรงที่ <laughs> แต่ละคนโทรมาในเล่มเดียวกันที่หมดแล้ว <laughs> น่าเศร้านะอาจารย์อ๋อฮะ ผมนี่น่าเศร้ามากนะครับเหมือนจะขายดีนะแม่รับสายทั้งวันเลยแต่เล่มรับสายเล่มที่หมดไปแล้ว <laughs> ของมันได้มาน้อยคุณผู้ชมนะยิ่งวัตถุมงคลเนี่ยโอ้โหแทบไม่ต้องสืบเลยนะได้มาน้อยน้อยบางอันได้มาเล่มเดียวเนี่ยนะ โอ้โห แม่ก็รับสายเล่มนั้นเล่มเดียวแหละนะฮะเล่มอื่นก็ไม่ค่อยออก <laughs> อ่ะโอเคครับผมแปดร้อยบาทส่งฟรีฮะ มีบริการเก็บเงินปลายทางสึบาราชิตัวที่หนึ่งนะครับผม ต่อมาตัวที่สองเราขยับไซส์ขึ้นมาให้มันใหญ่กว่าเดิมสักนิดหนึ่งแล้วกันมันเพิ่งมาถึงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ฮะจะเป็นหนึ่งในมีดที่เพิ่งมานะครับอ๋อคุณผู้ชมผมลืมบอกไปนะครับว่าในส่วนของเจ้า มีดที่เป็นจักรนารายณ์ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ที่มาเนี่ย มันจะเป็นรุ่นที่มาเพิ่มเติมนะครับมาเพิ่มเติมทีหลังนะ ถ้าเซตก่อนหน้านู้นหมดไปแล้วนะครับนะที่ผมได้มาจาก คุณผู้หญิงที่เขาสามีเขา เสียไปแล้วเขาเอามีดมาปล่อยนะอันนั้นหมดแล้วนะผมแจ้งให้ทราบแบบนี้ก่อนนะครับแต่ว่าจะไปเซตที่หลังนะ ผมจะไม่หลอกขายใครทั้งสิ้นนะครับ เอาข้อมูลตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับซึ่งผมก็ย้ำแม่เสมอว่าแม่ใครถามอะไรมาแม่ตอบตรงๆไปเลยว่าเป็นยังไงมีดเป็นยังไงได้มาจากไหนถ้าแม่รู้ข้อมูลแค่ไหนแม่ก็ตอบไปแค่นั้นอันไหนไม่รู้ก็คือตอบไปตรงๆว่าไม่รู้ไม่ต้องแบบว่าพูดเพื่อให้แบบผมดูดีหรือว่าก็ตามแต่นะครับซึ่งแม่ก็โชคดีที่แม่เป็นคนแบบนั้นนะครับแม่ผมทำบุญธรรมะธรรมโมนะครับแล้วเขาก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะชอบอยู่ตรงนี้มากๆนะซึ่ง ผมและแม่ทำงานในสิ่งที่เหมือนกันก็คือได้มาแบบไหนพูดแบบนั้น ได้อะไรมาก็บอกแบบนั้นนะครับหมดก็คือหมด นะ ก็ไม่ต้องห่วงสบายใจได้นะครับผมนะอ่ะโอเคครับผมสำหรับด้ามจับตัวมีดตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นด้ามไม้ไมกาต้านะครับสันท้ายกันกระแทกแบบเรียบ แล้วก็หัวตัดจ้ารอบนี้หัวตัดมาเลยแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าเจ้าหัวตัดตัวนี้เนี่ยนะครับผมทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆตรงที่เวลาที่เราจะหั่นจะซอยจะไอแล่เนื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับตัวหัวตัดเนี่ยนะมันจะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างเยี่ยมนะ แต่ว่าปัญหาคือเวลาเราจะซอกแซกอะไรเนี่ยในเนื้อกระดูกเนี่ยมันทำได้ยากนิดนึงตรงนี้นะครับผมแต่ว่าข้อดีคือในหน้ามีดของเขาที่มันกว้างเนี่ยเวลาต้องการหั่นผักทีเดียวเยอะๆเป็นกำๆนะหั่นผักบุ้งทีเดียวแบบยาวๆเลยนะคุณผู้ชมระยะยาวเนี่ยคือได้นะนี่คือข้อดีของเขาจะได้หน้ามีดแบบเต็มๆนั่นเองนะครับผมนะ ก็สวยสดงดงามนะมีเล่มเดียวนะครับคุณผู้ชมได้มาอย่างละเล่มสองเล่มนะครับเวลาเขานำเข้ามางานดีๆคุณภาพเนี่ยจะไม่นำเข้ามาเยอะนะครับเขาจะนำมาจำนวนประมาณหนึ่งแล้วก็มาแบ่งกันนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะอ่ะตัวที่สองครับตัวหัวตัดนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจรับแล้วล่ะก็ จัดไปนะครับผมแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับมีใบสึบาราชิรับประกันให้นะครับผม นะนี่นี่นี่ไม่ใช่ประกันอย่างนั้นนะหมายถึงว่าประกันว่าเป็นของสึบาราชินะครับผมตัวนี้เนาะถ้าใครจะเก็บสะสมไว้ก็อย่าลืมเก็บใบนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะมันเป็นการเพิ่ม value หรือว่ามูลค่านั่นเองนะครับผมอ่า ถ้ามันยังใหญ่ไม่พอแล้วมันยังใหญ่ไม่พอใช่ไหมเอาตัวนี้ไป <laughs> เอาละตัวนี้แหละใหญ่เบิ่มเบิ่มขึ้นมาหน่อยนึง แปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับต่างกันที่ดีไซน์เฉยๆนะเบิ่มเบิ่มบึ้มบึ้มนี่นะ ทรงปังตอเข้าไปเลย นะทรงมีดหั่นหมูทรงมีดเขียงหมูครับแต่ว่าปัญหาคือตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้สันหนาอะไรขนาดนั้น ใช้งานได้ในครัวทั่วๆไป แล้วก็แม้กระทั่งคนที่เปิดรีสอร์ทเปิดแบบโรงแรมขนาดเล็กตามต่างจังหวัดเนี่ยนะเขาก็มาอุดหนุนของผมเหมือนกันนะครับเขาก็ได้มีดเล่มนี้นะเขาบอกว่าโอ้อาจารย์หั่นหมูมาเนี่ยเนื้อมันสวยมากนะเนื้อมันเฉียบจริงๆนะก็ขอบคุณมากๆนะครับแต่อยากจะบอกพี่ๆแบบนี้ว่าในมีดทุกเล่ม ไม่ว่าจะร้านผมหรือที่ไหนก็ตามแต่นะครับเมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อควรระวังและข้อควรปรับปรุงนะครับมีทุกเล่มเหมือนกันจะไม่มีมีดอันไหนที่แบบดีครบทุกด้าน มีดเล่มนี้ทำหน้าที่ในครัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่ทำหน้าที่เป็นมีดไปแคมป์ต่างๆเนี่ยลำบากนิดนึงเพราะเล่มมันใหญ่อะไรประมาณนี้มีมุมนึงดีอีกมุมนึงก็ต้องไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น พี่ๆเลือกมีดที่เหมาะสมกับการใช้งานจะคุ้มค่าที่สุดนะครับผมถ้าบ้านเราไม่ได้ทำอะไรกับข้าวมากมายนักซื้อแกงถุงแกะประจำอย่างเงี้ย ก็มีดเชฟผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะถ้าพี่แบบไม่เงินเหลือๆจริงๆนะครับก็อย่าเพิ่งไปเอามัน นะครับก็ไปหาอะไรที่มันมีความสุขราคาไม่แพงดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเงินมันเหลือๆเลยอ่ะอาจารย์ก็จะเอาอ่ะต้องงี้ <laughs> ขอบคุณครับเลยนะแล้วก็ขอบคุณครับเลยฮะโอ้โห นะขอบคุณพี่ๆเลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมอ่ะตัวที่สามของวันนี้แปดร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมส่งฟรีจ้า มีให้บริการน้อยนะครับมีแค่อย่างละเล่มนะครับผม นะไม่ค่อยมีทุนนะครับต่อให้มีทุนก็ได้มาไม่เยอะแน่นอนครับเต็มที่เลยเนี่ยร้านหนึ่งจะได้สามเล่มนี่ก็หรูเลิศหรูเลิศแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามันทำมาน้อยนะครับผมทำมาน้อย <coughs> อ่ะโอเคครับก็ ประมาณนี้อ่ะใบอย่าลืมด้วยนะครับใบยังไงสำคัญมากๆเนี่ยนะถ้าเราใช้เองไม่ขายใครก็ไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแนะนำก็คือเก็บไว้นะครับนะมันก็เท่ดี อ่ะคุณผู้ชมครับแล้วก็ขออนุญาตตบท้ายด้วยหินลับมีดแล้วกันนะครับผมวันนี้เอาประมาณนี้แหละพอละ นะสบายใจแล้วได้พูดคุยกับคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ตัวหนึ่งจะความละเอียด สามพัน กับ แปดพัน นะครับอีกตัวหนึ่ง หนึ่งพัน กับ หกพัน นะครับคุณผู้ชมอ่ะลองดู สามพัน กับ แปดพัน เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ใครอยากได้ความละเอียดไหนก็บอกกันได้นะ หินลับมีดแต่มันมีแค่อย่างละก้อนอ้อลืมบอกไปนะผมให้แม่เอา หินสังเคราะห์ตัวนี้แถมไปด้วยนะครับนี่เผื่อได้ใช้นะครับ เผื่อได้ใช้ทำอะไรสักอย่างเอาไว้เก็บเหลี่ยมมีดที่มันแบบว่าแย่ๆจริงๆอ่ะ มันครูคายจริงเอาตัวนี้เก็บเหลี่ยมก่อนนะครับเสร็จแล้วปั๊บก็ค่อยเข้าสู่ชุดรักษาใบมีดนะครับสำหรับตัวนี้นะตัวนี้แถมให้ นะ ก็เหมือนเดิมเช่นเคย มี แผ่นไม้ไผ่นะครับพร้อมกับยางรองหน้าใต้ มีหินลับมีดนะครับ ความละเอียดตามที่แจ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวแม่เช็คให้ทุกจุดไม่ต้องห่วงนะครับสื่อบาราชินำเข้านะตัวนี้ สื่อบาราชินำเข้า นะแล้วก็ นี่นะครับความละเอียดด้านบน สามพัน ด้านล่าง แปดพัน นะครับนะเวลาใช้ก็วางรองไว้แบบนี้นะครับ นะแล้วก็เอาไกด์จับองศาจับมีดแล้วก็ลับมีดได้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็ตั้งไว้ด้านหน้านะครับโอ้หินแพงนะ <laughs> ตั้งไว้ปั๊บเวลาลับมีดเสร็จปั๊บก็ดูป้ายนี้ไว้โอ้หินมันแพงนะก้อนต้องหกร้อย <laughs> จะได้ไม่ลืมนะครับนี่ว่าแพงจะได้ดูแลรักษาดีๆนะครับผมนะก็หกร้อยบาทนะครับส่วนอีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับต่างกันแค่ตัวเลขนะกับสีมั้งไม่แน่ใจนะตัวเลขอีกอย่างนึงจะเป็น หนึ่งพัน หกพัน นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น สามพันแปดร้อย นั่นเองนะครับผมนะไอ้ สามพัน กับ แปดพัน นั่นเองนะครับตัวนี้จัดไปครับในราคาเซตนี้ยกเซตไปเลยครับผมหกร้อยบาทส่งฟรีครับผมนี่นะมีอันนี้ให้ด้วยแต่ตัวนี้ไม่น่าจะมีนะนะครับผมอ่ะผมจัดให้แบบนี้แล้วกันนะครับผม ก้อนละหกร้อยครับมีแค่อย่างละก้อนเท่านั้นนะครับผมเอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะส่วนใครอ้อล่าสุดนะครับมีพี่ท่านหนึ่งติดต่อมาบอกว่าอาจารย์ครับอยากจะขายมีดงานแบรนด์สื่อบาราชิเนี่ยอาจารย์มีขายราคาส่งไหมผมก็ตอบตามตรงเลยนะครับว่าโอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับผมให้ราคาส่งไปอ่ะพี่ก็คงจะแบบไม่ได้กำไรแน่นอนนะได้กำไรน้อยแน่นอนเพราะว่าผมเองก็รับมาแพงเหมือนกันนะครับแต่บังเอิญว่าผมโชคดีตรงที่เวลาผมได้มาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมไม่ได้เอากำไรเยอะเหมือนคนอื่นเขาก็เลยมาไวไปไวนะครับเขาบอกพี่เขาไป ว่าถ้าเกิดพี่มาทำกำไรเหมือนผมเนี่ยคือมันน้อยมากจริงๆนะครับถ้าเกิดพี่ไม่มีฐานลูกค้า นะผมก็บอกเขาไปนะครับแล้วก็เขาก็น่าจะเข้าใจมั้งนะครับก็ขอบคุณอะไรกันมาเรียบร้อย การขายมีดเปิดร้านมีดนะครับคุณผู้ชม ภาพที่คุณผู้ชมเห็นว่าผมเนี่ยนะขายดิบขายดีแล้วก็มีของหมุนเวียนใหม่ๆทุกวันเนี่ยนะ มันมีหลายกลวิธีนะครับก็คือผมก็ขายปกติของผมนี่แหละมีคนซื้อผมก็ดีใจถูกไหมครับเวลาไม่มีคนซื้อก็ต้องหาวิธีการเคลียร์ของให้ได้ผมก็จะเอาไป ขายแบบ ตามกลุ่มต่างๆด้วยผมก็ต้องขยันหน่อยไปโพสต์โพสต์ที่อื่นด้วยนะครับ แล้วก็พอโพสต์ปั๊บนะครับบังเอิญว่าขายได้ก็ดีไปเซตไหนขายได้หมดก็ผมก็กำไรเหลือเยอะหน่อยแต่เซตไหนแบบขายตะกุกตะกักก็กำไรก็จะบางๆหรือว่าเสมอตัวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเซตไหนอ่ะมันขายไม่ได้เลยผมก็ต้องมาลดราคาขายในช่องนี่แหละครับผมเพื่อเพื่อที่จะเคลียร์มันออกไปแล้วเอาของใหม่เข้ามานะครับเป็นแบบนี้เลย นะพี่ๆต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้ด้วยนะครับนะถ้าจะถ้าเกิดว่าจะทำร้านมีดนะผมแชร์ให้ฟังโดยตรงเลยเพราะว่าคนกันเองนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าทุกคนก็ต่างทำมาหากินนะครับคุณผู้ชมอาจจะชอบมีดแล้วก็อยากทำให้มันเป็นอาชีพอ่ะผมก็มีพวกมีดต่างประเทศเนี้ยเออพอจะรับจากผมได้เพราะว่าน่าจะพอทำราคาต่อได้แต่ถ้าเกิดเป็นมีดพวกงานสึบาราชิที่ผมรับช่วงมาอีกทีนึงเนี่ย มันกำไรน้อยนะครับนะหรือแม้กระทั่งวัตถุมงคลที่ผมไปหามาเนี่ยคุณผู้ชม ด้วยความที่ผมเป็นคน <coughs> ด้วยความที่ผมเป็นคนใจดีแล้วผมก็ไม่ค่อยเด็ดขาดอ่ะบางเล่มนะมาปล่อยนะขาดทุนก็มีนะครับบางเล่มได้กำไรก็ดีใจบางเล่ม คนขอมาเนี่ยพอทำไปทำมาขายมาเสมอทุนผมก็โอเคแล้วนะครับเนี่ยอย่างอย่างเงี้ย นะแต่อันนี้ก็จะมีกำไรบ้างนะครับเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดคนก็ต่อราคามาก็กำไรก็หดไปอีกนะครับเผื่อก็จะเสมอตัวก็มีนะสำหรับบางท่านนะพี่ๆที่เขาซื้อเยอะๆปั๊บเวลาเขาต่อราคามาผมเกรงใจนะผมก็ต้องลดให้ นะบางทีเขาซื้อเยอะมากๆเงี้ยเขาต่อมาก็ต้องลดให้นะครับซึ่งเขาก็ไม่ค่อยต่อบ่อยๆนะครับนะบางทีเขาก็แยบมาเล่นๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามันลดไม่ได้จริงๆก็ต้องขอผมต้องขอขอกราบเลยนะครับคุณผู้ชมนะถ้าลดไม่ได้จริงขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันมันเข้าเนื้อมากไปแล้ว ทำไปแล้วมันเหนื่อยฟรีแม่ไม่มีกำไรให้แม่ได้กินข้าวกินปลาซื้อกับข้าวเข้าบ้านนี่คือมันก็ <laughs> มันก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับเอาโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับที่ชวนคุยได้เพราะว่าพอดีที่เอาเตรียมมีดมาหมดพอดีครับนะหมดพอดีสำหรับการขึ้นวิดีโอตรงนี้นะครับท่านใดสนใจก็ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผมถ้าเกิดว่าวันนี้ผมพูดอะไรไปแล้วทำให้ทุกท่านไม่สบายใจผมกราบขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะไม่เจตนาไม่ดีนะครับแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมสนุกเท่านั้นเองนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ